ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พบกับช่องสองพี่น้องพาแซ่บ
เราไม่ได้ลงคลิปหลายอาทิตย์อยู่นะ เอ้ย เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ พอดีฉีดวัคซีนไข้แตกทุกคน ไข้แตกไปเกือบเป็นอาทิตย์เลย นะทุกคนวันนี้มากินข้าวนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะมีป่นปลาทูแห้งๆ
เฮ้ย
เอา <laughs> ซุปมะเขือยาย ซุปมะเขือบ้านนอกบ้านนอกเรา แล้วก็มีไก่ทอด แล้วก็มีส้มตำเด็ก
แล้วก็มันละกง
ส้มตำเด็กจริงๆทุกคน อืม
แล้วก็ปัง
มากินแล้วหนูจะกินอะไร
กินกัง
อ่ะหนูเข้ามาหนูเธอเธอเข้ามา มาพี่น้อง
ไก่เข้มแน่
โอ้ย
เอา
ไก่เค็มเหรอ
อืมเข้มมันก็เผาพอดี
ที่ไหน ซุปบักเขือย้ายเด้อพี่น้องเด้อ
ติ๊กเก้นเดี๋ยวข่อยไปเอาจานก่อนเลย
อืม
บอกว่า
แล้วไม้มันก็ต้องติดตัวหนูไปด้วยใช่ไหม
บอกไว้เอาจานเอาจาน
แล้วไม้มันลงก็ต้องติดตัวไป
อืมโง่เนี่ยมึง ไปเอานะ
แบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้เดียว
คนในนั่ง มันอยากกิน
ซุปบักเขือพี่น้อง แบบ
นั่งไม่หรอก
เป็นตาแซ่บ
เว้ย ตำสมกับเข้มอยู่กัน
อืม เอาตำเองได้ล่ะ
อืม
คือแก้มเนาะมันเนาะพี่น้อง
จับ
อืมตั้นไปไหน
อืม กินน้ำ
อืม
อันยอง ผมไม่กล้าบอกคำว่าอร่อยเพราะยังไม่ได้กินซากากรัม
ตามมากินข้าว
โอ้ยอยากกินน้ำส้มตำ ป้าป้า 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 อืม
มามากินข้าวเร็ว
จะบอกบอกพี่น้องเนาะ
แซ่บแซ่บ เนาะ
มันมานอนเว้น
ไป
บอกหน่อย
คนนอนเหรอ
อืม
กินขนมตำเป็นหน่อยกันพี่น้อง แซ่บปะ
จับเลย มันต้องว่า กระเป๋ามันอยู่ใส่แม่เอาขึ้นไปแขวนไว้ตั้ง ห้องไปเด้อ นั่ง
แล้วเอากระเป๋าเงินไปบ่
จับ นอนเด้อ
มันไปทู่แห่งเนาะ
นอนกินข้าวลูก
เหลือ สาม หกแปด
เหลือรถอะไร
แปดห่อ เหลือเผ็ดสามธรรมดาหนึ่งชีสหนึ่งมาล่าสาม
เขาถามหาแต่หมึกอะ
หมึกเหรอ หมดแล้ว
ชอบกินหมึก มือผู้ใดนอนนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ นั่นแหละ
ดูดิ
จับเนาะ
โอ้ย
ยายเอาอีกแล้ว
อุ้ยแม่บ่ได้ปิดบ่
อุ้ยดีนะนนมา
โอ้ยปิดให้แม่แน่ละ โอ้ย
เอาอีกแล้วดีนะนนมา
พ่อ เฮ้ย ตายตายตายโทษโทษโทษ แม่ลืมแม่ตักเอาไข่ไก่ออก
อาจารย์เฮาสองคนกับบ่ฮู้ที่น้องนายมันก็เข้าครัวอยู่ได้ว่าหั่น ดีนะมันเปิดประตูออกแม่ อืม
ตาย ยึดเอาไก่ออกเร็วมาตำสมเลยบ่ได้ปิดไฟ นี่นี่พี่นายจะกินของกัน
ไข่แตกหลายมือ กินยังกับบ่แซ่บ เห็นไหมป้าซื้อโรตีมาให้สองอัน โรตี
ตาย ตาย
อะไร
มันนั่นว่ามาเห็นกับลูกอีเลียงนะฮะ อ้าวเด็กไม่กินข้าวเหรอ
ก็ยังวะ
ไม่ น้องอิ่มแล้วอ่ะหนูก็อยาก
อืม
โอ้ยอยากสิอิ่มต่อเว้ย
อิ่มหยัง อิ่มหยังอ่ะ
ไม่แน่อยากกินปนบักเขียนี่ เอาบักทั่วมาแน่นั่ง
อืม โอ้ยยาย แซ่บ
แซ่บอีหล
อืมี
หยันแม่มันได้ พอแม่มันสิว่า มันอยากกินอยู่ได้มันยางมาก ผ่านมาได้ยินเสียงแม่มันเอิ้น แม่ก็ได้ยิน
เอออยู่เลยว่าหัน
เรา
เออตอนไหน
มันทำตาว่าเราทำตาว่าพี่เรด้าพี่เรด้า เขาบอกกับลูกหน่อยแล้ว มันเว้นเขาเอิ่นออกมาแล้วมัน
อืม แซ่บ บ้านๆนี่พี่น้อง
คนเสียบัตร
เบิ่งใจกระดง <laughs> เอาเจ้าขึ้นยังไงเนี่ย
อืม
ยังไม่ค่อยหิวเหรอ หืม
มันหิวมันกินไปว่างไงเหรอนะ
โอ้กินข้าวถ้วยใหญ่แต่บัดนี้มือ
เขาสองร้อย
อืมอิ่มหลักไป
ก็ไปหาเหรียญมาไป หาเหรียญไป
อืมพอ
ถ้าติดจมูกด้วยนะ
พอ
นะ
พอ
ยังจะกินอยู่แต่ใช่มักมันจะคาย แซ่บอีหลีพี่น้อง
แซ่บอีดีพี่น้องน่ะเจ้าไปกินเหรอ
น้ำแซ่บไหม
แซ่บก็กินมึงจ้ะ
ไม่เอา ตรงไหนก็มี
คนบักเขีย อืมบอกว่าให้กินคนบักเขียไปเลย
ใบยังก่อนสะระแหน่
ข้าวเลย
สะระแหน่
พอละ
อืม นั่นบ่หรอกเข้าควรไป เป็นหมองบอก ไม่ได้เปิดกระจก ลืมได้จังไงล่ะ คนเฮาเนาะไฟไหม้บ้านเป็นเสีย
อืม ประมาณนั้นไอ้ม้อยก็ ลืมนี่แล้วหมูออกแล้วก็ลืม ที่มันลุกหมอยกระทะ
ไปเล่นก่อนนะ
ครับ
ที่สนามนะ
แล้วพ่อเลย
นะ
พ่อ
มาไม่บ่ายท่านผู้ชมก่อน
บายบาย
อืม
บายบายครับท่านผู้ชม
นี่มาทางเนี้ย
บายบาย อุ้ยนะ บายบายครับท่านผู้ชม
อืม ไม่ไม่ให้ไปโควิดหนักนะ
เรียกพ่อจี เรียก
ป๊าป๊าคะกินข้าว
พอดีเลยไปน่ะฟ้าดูน้องไงอยู่
โอ้ย ไป กดไปพ่อบัก ขออันนี้ ให้กินฮอดลูกฮอดผัว อ้าวก็บอกว่าไปเย้ย เล็กน้อยบ่กินข้าว
บ่ได้ไปใส่เลยพี่น้อง อาทิตย์ว่างหางกับฉีดวัคซีนแล้วก็ ตาย ไข้ลุกบ่ขึ้น โอ้ยมันสุดยอดเลยพี่น้อง เห็นแต่เขาเว้ากันโอ้ มันจะพ้องไปฉีด ลุกกับบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยกินหยังก็กินบ่ได้
เพิ่นพักผ่อนหลาย
นอนอยู่สองคืนนะ คือแบบว่า มันปวดกระดูกไปหมดอ่ะ ก่อนนึกว่าก่อนสิบ่ยัง <laughs> แบบ น้องน้องยีชีน้ำกันกับแบบ รอดแล้วมือวันอาทิตย์ทุกคนบอกว่าโอ้ยรอดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยังกะ น้องๆโรงงานก็ฉีดกันเต็มเลย
ทดสอบ
เข้าสองรอบพี่น้องเอ้ย เพิ่งกินข้าวแซ่บมื้อนี้แหละมื้อนี้แม่ป่นปลาทูโอ้ยป่น บักเขือให้กินจ้า หมด
อ่าก็เหนียวไหมล่ะ
ไม่เอาเขาอิ่มแล้ว
หวานไหม แห้งไหม เอาไว้หลานจ้ะ
<coughs> พอไปกินไปกินมาคือเริ่มเข้ม
แม่เกียไก่
นี่มันหนังกินข้าวแบบกระด้งนี่นะกินหอดบานเฮานะ น้อง มึงซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำนี่ได้จ้ามื้อนี้ นี่แหละ แซ่บไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเนี่ยโคกแห้งๆซุปบักเขือ แบบบ่ใส่หยังเลยเนี่ย ใส่บักเขือล้วนๆ มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แล้วจ้าพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดช่องสองพี่น้องพาแซ่บน้ำนี้เลยจ้า กลับมามั่งอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อสามเทื่อ โควิดเนาะ บางเทื่อก็เฮ็ดงานพี่น้อง เฮ็ดงานเฮ็ดโอก็บ่มีเวลาบัดนี้นี่ แค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายอายาย มึงเย่บัตรนั่งกินเขา <laughs> แซ่บหลาย
แซ่บเลย
บ๊ายบายจ้า พี่น้อง ยกท้าย ขนมมก ขนมมกบ้านเฮาเลยอะแบบว่า เนี่ยขนมมกบ้านนอกเฮาเลยแบบใส่บักพร้าวจังซี่ เนี่ย พอดีมีป้าคนหนึ่ง อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะเราเฮ็ดมามาให้เออนี่เพิ่งกินอยู่อยู่มาอยู่ชนก็เห็นแต่ขนม ใส่หวาน ใส่เค็ม
ใส่ถั่ว
แบบว่าจังซี่น่ะบัดอันนี้มันบ่ได้กินโดนหรอแม่ขึ้นฮอดอะแม่นี่แม่ นี่แม่ แม่นบ่เนี่ยใส่มะพร้าวแนวนี้เลยอะ โอ้อืม
แป้งหนา
อืม ก็ บ้านเฮามันมีหลายใส่แล้วมีใส่เดียวเนี่ย ฮะ อืมบางครั้งไม่ใส่มะพร้าว มันต้องใส่ถั่วใส่หยังพร้อม มะพร้าวผัด ครับ
ๆใบตองกับใบตองหน้าบ้านเรา
อืม
นะ
หืม
ใบตองหน้าบ้านแล้วเราปลูกไว้คือกันปลูกใส่ห้างห้างที่งานอ่ะ
อืม ครับ อืมพี่น้อง อืม มันเฮาเอิ้นขนมหมกเด้อบ่แม่นขนมเทียนเด้อเนี่ย แซ่บ
มันเข้าไป
คือเป็นข้อยาวๆ ครับ อืมอะไรอีกอย่าง
อืม
ครับอืมเป็นของมัน ที่เปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยมันเป็นแป้งขาวๆสิเนาะบ้านนอกเฮาเฮ็ดเนาะ
อืม
เนี่ยผู้เฒ่าบ้านเฮาเฮ็ด เนี่ยแป้งขาวๆสิเลย อืมมึงใส่ อืมใส่บักพร้าวจังซี่เลยเนี่ย อืม
ร้านก็บอกกินข้าวน้ำเบิด กินสองพัน
แซ่บ เอ้า เนี่ย เนี่ยเลย มันนอกเข้าสิเลยบ่มีดอกมาใส่น้ำตรงน้ำตาล ยายเขากินอีกอันนึงได้ไหม อ้าวบัดนี้น้องน้องเอ้ยบ่ได้แลนอีกต่างหากแลนบ่ทันได้อยู่ เจ็บแขน อืม อืม อืมใส่อืมล้วนๆเน้นๆ แป้งบางๆ แซ่บหลาย แม่มือหลังเอาเห็ดกินดีกว่า มือหลังเอาหาเห็ดกินดีกว่า โอ้โหแดด ไปไปแล้วพี่น้องไปอีแต่รอบเนี่ยบ๊ายบาย.